สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Woratina Taweepudsa นะคะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับอาการ วิธีการรักษาและวิธีการป้องกันของโรคตาบอดสีนะคะ อย่างแรกคืออาการนะคะ เช่นเราจะจดจำและแยกสีต่างๆได้ไม่ชัดเจน ทำให้เกิดความสับสนในการบอกสีที่เห็นเช่น แยกความต่างของสีเขียวและสีแดงไม่ได้ แต่สามารถแยกสีน้ำเงินและสีเหลืองได้ง่ายค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือวิธีการรักษาค่ะ ในปัจจุบันตาบอดสียังไม่มีการรักษาให้หายขาดได้นะคะ หากตรวจพบว่าเป็นโรคตาบอดสีจริงๆ จัตุจัตุแพทย์จะให้คำแนะนำเบื้องต้น คือสวมแว่นตาหรือคอนแทคเลนส์สำหรับสายตาคนตาบอดสีค่ะ และสุดท้ายวิธีการป้องกันโรคตาบอดสีนะคะ อย่างแรกคือตรวจคัดกรองตาบอดสีและทดสอบสายตาในเด็กอายุ สามถึงห้า ขวบอย่างสม่ำเสมอค่ะ สอง หากครอบครัวมีประวัติตาบอดสีควรมีการตรวจเช็คสายตาอย่างสม่ำเสมอนะคะ และสุดท้ายหมั่นสังเกตความผิดปกติของสายตาตนเอง หากพบว่าสายตาตนเองมีความผิดปกติใดๆ เอ่อ เราควรไปพบจักษุแพทย์ทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ